สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ Country Show ครับก็สำหรับในคลิปนี้นะครับก็จะมาใช้งานบอร์ด Raspberry Pi กันต่อนะครับอันนี้ก็เป็น Raspberry Pi 4 ก็เหมือนในทุกๆคลิปที่ผ่านมานะครับผมก็ในครั้งนี้เนี่ยก็จะมาทดลองติดตั้งตัวระบบปฏิบัติการที่มีชื่อว่า Ubuntu นะครับผมก็เป็น Linux ตระกูลหนึ่งนะครับก็ได้รับความนิยมสูงในเครื่องคอมพิวเตอร์นะครับคราวนี้เนี่ยก็จะมาลง Ubuntu ในเวอร์ชัน Desktop แบบเต็มรูปแบบเลยนะครับบนบอร์ด Raspberry Pi 4 ในตัวบอร์ดนี้นะครับจริงๆแล้วเนี่ยการลงระบบปฏิบัติการ Ubuntu ในบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยผมเองก็ได้ทำคลิปลงไปน่าจะหลายคลิปแล้วนะครับผมลงทั้งเป็น Ubuntu Mate Ubuntu ที่เป็น LSDE หรือเป็น Lubuntu นะครับผมก็ได้ลงบนบอร์ด Raspberry Pi มาแล้วนะครับแต่ว่าในเวอร์ชันปัจจุบันนี้นะครับตัวทั้ง Ubuntu Mate แล้วก็ Lubuntu เนี่ยก็ต่างก็ยังไม่รองรับตัวบอร์ด Raspberry Pi 4 อย่างเต็มรูปแบบนะครับซึ่งจะต้องใช้ตัวระบบปฏิบัติการที่เป็น Ubuntu ที่เป็นเวอร์ชันเซิร์ฟเวอร์นะครับหรือที่เป็น Ubuntu ที่เป็น หน้าจอที่เป็น Command Line นะครับถึงจะรองรับตัวบอร์ด Raspberry Pi 4 นะครับแต่ก็เราก็มีวิธีเหมือนกันนะครับที่จะทำให้ตัวUbuntu ที่เป็นเวอร์ชันเซิร์ฟเวอร์ลงบนบอร์ด Raspberry Pi เนี่ยให้ลงเป็น Desktop ได้นะครับก็เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการทำด้วยกันนะครับว่ามันมีวิธีการทำงานอย่างไรบ้างนะครับทำอะไรยังไงเซตค่าตรงไหนต้องลงแอปอะไรเพิ่มบ้างนะครับเดี๋ยวก็จะพาท่านผู้ชมไปดูกันเลยดีกว่านะครับว่ามันเป็นยังไงครับไปลุยกันเลย ตอนนี้นะครับก็เข้ามาที่เว็บไซต์ของ Ubuntu นะครับผมก็เข้าไปที่เว็บไซต์ ubuntu.com นะครับก็จะขึ้นมาหน้านี้นะครับผมก็มาในส่วนของดาวน์โหลดนะครับผมก็อันนี้คนที่เคยใช้ระบบปฏิบัติการ Ubuntu นะครับก็น่าจะเคยเข้ามาบ้างนะครับผมก็มาที่มันก็จะมีในส่วนของ Ubuntu Desktop นะก็จะเป็นLinux ที่เอาไว้สำหรับลงในเครื่อง PC นะครับก็จะแยกเป็น2เวอร์ชันนะครับก็คือเป็นเวอร์ชันที่เป็น LTS กับเวอร์ชันธรรมดานะครับผมก็ทั้ง2เวอร์ชันเนี่ยก็จะต่างกันในเพียงแค่ในเรื่องของระยะเวลาในการ support ในเรื่องของอัปเดตทางด้าน เวอร์ชันของตัวซอฟต์แวร์ที่ใช้แล้วก็พวกระบบรักษาความปลอดภัยอะไรต่างๆนะครับเขาจะแตกต่างอยู่แค่นั้นแล้วก็เขาจะมีแยกในส่วนของ Desktop กับ Server ครับก็ Server เนี่ยก็จะเป็นในตัวระบบที่มีการทำงานแค่ในส่วนของ Command Line เท่านั้นนะครับผมแต่จะมีในเรื่องของ service ของเซิร์ฟเวอร์อะไรต่างๆนะครับผมที่เขาจะติดตั้งมาให้นะครับก็ความแตกต่างก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ในคลิปนี้เนี่ยก็จะมานำเสนอในส่วนของตรงนี้นะครับก็จะมี Raspberry Pi นะครับผมอันนี้ก็คลิกเข้าไปเลยนะเมื่อคลิกเข้ามาแล้วนะครับก็จะมีอันนี้ครับ install Ubuntu Server on Raspberry Pi 2 3 แล้วก็ 4 นะครับผมก็อันนี้เป็น Ubuntu Server นะครับก็คืออย่างที่ได้บอกไปก็เป็น Linux ที่บูตขึ้นมาแล้วเป็น command นะครับผมเป็นบรรทัดคำสั่ง แต่เราสามารถที่จะลงในส่วนของ Desktop เพิ่มขึ้นมาได้นะครับ อันนี้เราก็ดาวน์โหลดนะเวอร์ชันให้ตรงกันกับตัวบอร์ดที่ใช้งานอยู่นะครับผมถ้าเป็น Pi 3 กับ Pi 4 เนี่ยมันก็จะมีตัวเลือกที่เป็น 64 บิตเพิ่มขึ้นมาด้วยนะครับแล้วก็จะมีให้โหลดแยก 2 เวอร์ชันนะครับก็จะเป็น LTS กับเวอร์ชันธรรมดานะครับแต่ถ้าใครสนใจนะครับก็อาจจะยังไม่ต้องรีบดาวน์โหลดตอนนี้ก็ได้นะครับเพราะว่าคาดว่าในอีกประมาณสักสัปดาห์หน้าหรือในสัปดาห์ที่เอาคลิปตัวนี้เผยแพร่ออกไปเนี่ยก็อาจจะมีเวอร์ชันใหม่นะครับเป็นเวอร์ชัน 20.04 LTS นะครับที่จะออกมาในเดือนนี้นะครับก็อาจจะยังไม่ต้องรีบดาวน์โหลดก็ได้หรือว่าถ้าต้องการที่จะใช้งานจริงๆก็สามารถดาวน์โหลดเวอร์ชัน 18.04 LTS มาก่อนก็ได้แล้วก็ไปสั่งอัปเกรดเวอร์ชันที่หลังได้นะครับผมอันนี้ก็แล้วแต่ความสะดวกนะครับของแต่ละคนนะครับก็อันนี้ตัวอย่างก็คือใช้ Pi 4 นะครับก็เลือกได้ทั้ง 32 แล้วก็ 64 นะผมจะดาวน์โหลดในเวอร์ชัน 18.04 LTS ใน 64 บิตครับผมก็คลิก 64 บิตไปเลยนี่ครับก็มันก็จะขึ้นดาวน์โหลดมานะครับผมในหน้านี้ก็ดาวน์โหลดให้มันเสร็จนะครับผมนี่ก็ขึ้นมาแล้วก็จะมีประมาณนี้นะครับก็หลังจากที่ดาวน์โหลดมาเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็มันจะขึ้นอันนี้นะครับ Ubuntu 18.04 นี่ครับเป็นไฟล์ img.exe นะครับผมก็สามารถใช้ซอฟต์แวร์นะตัวนี้นะครับตัว Balena Etcher ในการแฟลชตัว Ubuntu ลงบน SD card ครับเหมือนในทุกๆ ครั้งที่ผ่านมาแล้วครับผมก็นี่ครับเลือก Ubuntu นะครับผมแล้วก็ในส่วนนี้นะครับก็เลือกในส่วนของตัว SD card นะครับที่ติดตั้งเข้าไปนะครับกดไปแล้วก็กด flash ลงไปได้เลยนะครับผมซึ่งในระหว่างนี้นะครับก็ต้องรอให้มันดำเนินการให้เสร็จสิ้นนะครับก่อนที่จะไปทำการบูตที่ตัวบอร์ดนะครับผม ครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการแฟลชเฟิร์มแวร์ของตัว Ubuntu 18.04 LTS ลงใน SD card เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะขึ้น Flash Complete ในอันนี้นะครับก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับ ก็ถอดตัวSD card นะครับแล้วก็ไปบูตที่บอร์ด Raspberry Pi ได้เลยนะครับ ก็โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะต้องมีอะไรบ้างนะครับ ไปกันเลยดีกว่าครับ ครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการบูตตัวระบบปฏิบัติการ Ubuntu เวอร์ชัน 18.04 LTS บนบอร์ด Raspberry Pi เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มันจะให้ขึ้นหน้าล็อกอินนะครับอันนี้ก็เพิ่งเปิดมาเป็นครั้งแรกนะครับ ก็ให้ใส่ล็อกอินชื่อ Ubuntu เข้าไปนะครับ แล้วก็ password เช่นเดียวกันนะครับ password Ubuntu อันนี้นะครับมันก็จะให้ขึ้นให้เราเปลี่ยนรหัสผ่านนะครับผมอันนี้เราก็ใส่รหัสผ่านเดิมไปก่อนนะครับ ก็คือ Ubuntu แล้วก็เราก็ใส่รหัสผ่านใหม่นะครับ ก็กดการตั้งรหัสผ่านนะครับ ก็เป็นไปตามมาตรฐานของระบบปฏิบัติการ Linux ทั่วๆไปนะครับ ก็คือ 6 ตัวขึ้นไปนะครับ มีตัวหนังสือมีตัวเลขอะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ใส่ไปแล้วปั๊บก็ใส่อีกรอบนึงโอเคนะครับ ก็เพียงเท่านี้นะครับ ก็ระบบปฏิบัติการ Ubuntu ก็พร้อมที่จะใช้งานแล้วนะครับ แต่เนื่องจากว่ามันบูตมามันก็มีอยู่แค่นี้นะครับ เราไม่ได้ทำการติดตั้งในส่วนของตัว กราฟิกนะครับอะไรต่างๆนะครับตัว UI อะไรพวกนี้เรายังไม่ได้ไปติดตั้งมัน อันนี้นะครับก็จะมาติดตั้งในส่วนของกราฟิกนะครับโดยใช้คำสั่ง sudo เว้นวรรค apt เว้นวรรค install เว้นวรรค ubuntu desktop นะครับก็เสร็จแล้วก็กด enter นะครับอันนี้นะครับมันก็จะขึ้นแพ็กเกจอะไรก็ไม่รู้เยอะแยะเต็มไปหมดเลยนะครับก็เสร็จแล้วก็กด Y ไปเลยนะครับก็ในระหว่างนี้นะครับก็ต้องรอให้มันติดตั้งให้เสร็จสิ้นนะครับผมแล้วก็มาดูผลลัพธ์กันว่ามันจะเป็นอย่างไรกันนะ เอาละครับก็ตอนนี้ก็ได้ทำการติดตั้งในส่วนของตัว Desktop ของ Ubuntu เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จริงๆแล้วตอนนี้เนี่ยมันก็เสร็จแล้วแหละนะ แต่ก็ยังมีส่วนอีกนิดนึงนะครับ ที่จะต้องไปตั้งค่าแก้ไขมันนะครับ ผมก็ยังไม่จบนะก็เดี๋ยวเรามาต่อกันนะครับ ผมก็ต่อไปนะครับก็เดี๋ยวต้องมาใช้คำสั่งครับ sudo เว้นวรรค nano นะครับเว้นวรรค /etc/netplan แล้วก็กดแท็บไปหนึ่งครั้งนะครับ มันก็จะขึ้นอันนี้มาครับ50-cloud-init.yaml นะครับผมแล้วกด enter แล้วนะครับมันก็จะขึ้นอันนี้มานะครับผมก็ให้เราเลื่อน cursor นะครับมาอยู่ด้านล่างสุดอันนี้นะครับ แล้วก็กดให้มันจัดบรรทัดให้เรียบร้อยแล้วกันนะครับผมแล้วก็เพิ่มคำสั่งอันนี้เข้าไปครับผมก็คือ len renderer นะครับผมแล้วก็เครื่องหมาย colon นะครับแล้วก็เว้นวรรคแล้วก็ network manager นะครับนี่นะครับก็เสร็จแล้วนะครับผมก็ทำตามนี้นะครับผมเสร็จแล้วก็กด Ctrl O นะครับผมกด enter แล้วก็กด Ctrl X นะครับผมก็เสร็จเรียบร้อยนะครับในการตั้งค่า config นิดนึงนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นตั้งค่าที่ว่าเวลาเข้าใน setting ของตัว network เนี่ยมันก็จะได้เห็นการแลนนะครับผมเสร็จแล้วก็กดคำสั่ง reboot นะครับผมเพื่อจะได้ไปเข้าสู่โหมดของ desktop นะครับที่เราได้ทำการติดตั้งไปนะครับผมว่ามันจะมีหน้าตาเป็นยังไงอะไรใช้งานยังไงบ้างนะครับก็เดี๋ยวลองไปดูกันนะครับ ครับตอนนี้ก็ได้ทำการบูตขึ้นมาแล้วนะครับ ก็ก่อนหน้านี้เนี่ยคือก็บูตขึ้นมาก็จะติดหน้า login screen นะที่เป็นกราฟิกแล้วนะครับผมแล้วก็ใส่รหัสผ่านเข้ามาก็ขึ้นมาหน้านี้เลยนะครับ ก็ไม่ได้มีการตั้งค่าใดๆทั้งสิ้นนะครับ เพิ่มเติมเลยนะครับผมก็คือหลังจากลงเสร็จแล้วก็บูตมาหน้านี้เลยนะก็อันนี้เนี่ยผมได้ใช้คำสั่ง neofetch นะครับผมเพื่อแสดงค่าในส่วนของรายละเอียดต่างๆ เกี่ยวกับเครื่องตัวนี้นะครับผมก็ตัวระบบนะครับก็ขึ้นเป็น Ubuntu 18.04 LTS นะครับสถาปัตยกรรม AArch64 ครับหรือ ARM 64 บิตนะครับผมก็ตามที่เราได้ดาวน์โหลดไปนะครับแล้วก็ host นะครับก็คือชื่อเครื่องนะครับก็จะเป็น Raspberry Pi 4 Model B Revision 1.1 นะครับผม kernel นะใช้ kernel เวอร์ชัน5.3 นะครับขีดด้วย Raspberry 2นะครับอันนี้มันชื่อ kernel ของเขานะครับซึ่งผมก็ไม่รู้ว่าหมายความว่าไงนะก็ความละเอียดนะตัวนี้เป็น 1824คูณ984นะปัญหาคือมันสเกลมันไม่เต็มหน้าจอนะครับผมก็จะมีขอบดำๆด้านบนและด้านล่างนะครับผมอันนี้ผมก็ไม่รู้ว่าต้องปรับอะไรยังไงนะมันขึ้นมาก็เป็นแบบนี้นะตัวจัดการหน้าจอนะครับใช้ GNOME 3.28 นะครับก็เป็นเวอร์ชันที่ติดมาพร้อมกับตัว Ubuntu 18.04 LTS นะครับผมก็ใครอยากได้เวอร์ชันที่ใหม่กว่านี้นะครับก็รออีกหน่อยนะครับก็จะมีเวอร์ชันใหม่เป็น 10.04 LTS นะครับที่กำลังจะออกในตอนนี้นะครับผมอันนี้ระบบธีมนะไอคอนอะไรต่างๆอันนี้เป็นค่าเดิมของเขานะครับ CPU อันนี้เขามันไม่ขึ้นรุ่นมาให้นะครับ BCM 2711 นะครับไม่ขึ้นมาให้นะครับตัวระบบมันไม่ detect นะครับผมแต่มันขึ้นว่า 1.5 GHz นะผมอันนี้ก็เป็น CPU เดิมๆนะครับก็ไม่ได้มีการไป overclock หรือไปตั้งค่าอะไรเพิ่มเติมแล้วก็หน่วยความจำนะครับก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรุ่น RAM 2 GB นะครับผมใช้ไป 1,194 เมกะไบต์แล้วก็ถ้าเทียบกับตัว Raspbian เนี่ยอันนี้คือเดิมๆนะครับคือเป็น idle คือเปิดมาแล้วขึ้น 1,194 เมกะไบต์นี่ถือว่ากินแรมที่โหดเอาเรื่องเลยนะครับสำหรับบอร์ดเล็กๆแบบนี้นะครับตัว Raspbian เนี่ยใช้อย่างมากก็ประมาณเริ่มต้นก็ประมาณ 400-500 เมกะไบต์แค่นั้นเองนะอันนี้ก็พันกว่าเลยเกือบก็จิกหนึ่งเลยนะครับก็ตัวจัดการหน้าจอ GNOME นี่กินแรมเยอะนะครับผมก็คนที่สนใจจะลง Ubuntu จริงๆเนี่ยแนะนำว่าให้ลงตัวหน้าจอแบบอื่นนะครับที่ไม่ใช่ GNOME แบบนี้นะครับผมก็จะได้แบบเบาเครื่องหน่อยนะครับผมเพราะว่า CPU มันก็ไม่ได้แรงอะไรมากนะครับโอเคนะครับก็ตอนแรกก็มีประมาณนี้นะครับก็จะไปดูในส่วนของแอปพลิเคชันกันนะครับว่ามันมีอะไรที่เป็นค่าเริ่มต้นของระบบตัวนี้บ้างนะครับก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นระบบพื้นฐานนะก็จะมีเกมมีซอฟต์แวร์อะไรนิดหน่อยนะครับแล้วก็มีโปรแกรม Firefox จัดการเรื่องคีย์บอร์ด Input ภาษาโปรแกรมLibreOffice นะครับผมแล้วก็มีเกมนะมีอันนี้เป็นโปรแกรมรีโมทนะครับผมก็ส่วนใหญ่ก็โปรแกรมก็จะเหมือนกันกับ Ubuntu ที่เป็นเวอร์ชันคอมพิวเตอร์นะครับโอ้มี Ubuntu ซอฟต์แวร์ด้วยนะครับผมก็สามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันเพิ่มเติมได้นะครับผมแล้วก็อันนี้ก็จะเป็นเครื่องมือระบบนะของตัว Ubuntu เองนะครับผมสิ่งที่ผมเห็นแล้วคิดว่ามันหายไปก็คือตัว System Monitor นะครับผมมีโปรแกรมที่มีชื่อว่า htop มาให้แทนนะครับก็เสริมใช้ได้เหมือนกันนะแต่ข้อดีของตัวนี้คือมันกินแรมน้อยกว่านะครับมันขึ้นการใช้ทรัพยากรเครื่องอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับก็อันนี้ครับมันก็ขึ้น4 core นะกินแรมโห 1.15 กิกนะครับผมก็โหดนะครับผม swap ไม่มีการใช้งานนะครับแล้วก็เขาก็จะบอกว่าในสภาวะอันนี้นะครับมี process ไหนใช้ CPU ไปเท่าไหร่นะครับกินแรมไปกี่เมกอะไรพวกนี้ครับก็สามารถที่จะดูได้เหมือนกันนะไม่แตกต่างไปจากในโปรแกรมของSystem Monitor ที่เป็น GNOME เองนะครับโอเคนะโปรแกรมก็จะมีประมาณนี้นะครับผมโปรแกรมเริ่มต้นที่ติดตั้งมาให้นะครับก็เหมือนกันกับ Ubuntu บนเวอร์ชันบน PC นะครับโอเคนะครับผมก็อันนี้นะครับขึ้น Wire Connect นะครับผมอันนี้ก็ที่เราไปตั้งค่าในส่วนของตัวNetwork นะครับ config นะครับที่ได้ทำไปก่อนหน้านี้นะครับก็มันทำให้เราสามารถที่จะกดเปิดปิดระบบ LAN ได้นะครับถ้าเราไม่เซตตัวนั้นเนี่ยมันจะขึ้นเป็น unmanaged config นะครับแต่มันก็ยังต่อเน็ตได้แต่มันไปตั้งค่าตัวนี้ไม่ได้นะครับผมในส่วนของ Wi-Fi นะครับผมก็โปรแกรมตัวนี้ยังตัว driver ยังคงมีอยู่นะครับเหมือนกับตัว Raspbian นะครับนี่ครับก็มาดูส่วนของตั้งค่านะครับการใช้งานโดยรวมนะค่อนข้างช้านะครับผมก็ผมไม่ค่อยแนะนำให้ลง Ubuntu ที่เป็น Desktop แบบนี้นะครับผมให้ลงแบบตัวอื่นดีกว่านะตั้งค่าพื้นฐานอะไรต่างๆนะครับก็เหมือนกันนะครับผมก็ไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนี่ครับก็คือสมกับความเป็น Ubuntu นะครับผมเครื่องมืออะไรต่างๆก็ดูโล่งๆเรียบๆนะครับผมก็ไม่ค่อยมีอะไรแต่มันเป็นระบบที่กินทรัพยากรเครื่องค่อนข้างเยอะนะครับถ้าไปเล่นอย่างอื่นก็น่าจะดีกว่านี้นะครับผมนี่ครับก็อะไรต่างๆเนี่ยก็คือเหมือน Ubuntu Desktop บน PC เลยนะครับผมใช้งานเหมือนกันนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันว่าในหน้าแอปเนี่ยมันจะขึ้นเหมือนกันหรือเปล่าโอ้มีโปรแกรม Raspberry Pi Imager ด้วยนะครับนี่ครับก็โปรแกรมอะไรต่างๆก็จริงๆมันก็ขึ้นเหมือนกันนะเนี่ยนะ category มี Add-on อย่างเดียวอันนี้เนื่องจากมันเป็น Ubuntu ในเวอร์ชันเก่านะเวอร์ชัน 18.04 นะครับก็เลยน่าเห็นหน้าจอของ ตัว Ubuntu Software ที่เป็นลักษณะแบบนี้ครับถ้าใครใช้เวอร์ชันใหม่เนี่ยก็จะขึ้นอีกแบบหนึ่งนะครับผมก็นอกจากในเรื่องของการติดตั้งแอปพลิเคชันนะบนโปรแกรม Ubuntu Software แล้วนะครับยังสามารถที่จะติดตั้งแอปพลิเคชันอื่นๆเพิ่มเติมได้นะครับโดยใช้คำสั่ง apt ได้เหมือนกันกับในฝั่งของ Raspbian นะครับผมก็ใช้คำสั่งเดียวกันนะครับพื้นฐานการ config อะไรต่างๆเหมือนกันนะผมก็จะแตกต่างในเรื่องของที่เก็บ config หรือพวกที่เก็บไฟล์บางอย่างครับผมก็อาจจะมีการแตกต่างอยู่บ้างนะครับก็เนื่องด้วยอันนี้นะครับมันเป็น Ubuntu เนี่ยคุณสามารถค้นหาวิธีการเซตตั้งค่าระบบอะไรต่างๆนะครับสามารถค้นหาได้แล้วก็ใช้คำสั่งตามเขาได้เลยนะครับเพราะมันคือพื้นฐานเดียวกันแต่ตัวซอฟต์แวร์มันรันบน CPU คนละสถาปัตยกรรมกับเครื่องคอมพิวเตอร์ทั่วไปนะครับผมก็แค่นั้นเองนะครับโอเคนะครับก็สำหรับในการทดลองติดตั้งแล้วก็ใช้งานตัวระบบปฏิบัติการ Ubuntu 18.04 LTS บนบอร์ด Raspberry Pi 4 นะครับก็จะมีประมาณนี้นะครับผมก็ขอสรุปส่งท้ายคลิปนะครับสำหรับในการทดสอบในครั้งนี้นะครับก็ถือว่าก็สามารถติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้นะครับผมที่ทดสอบมาก็ยังไม่ค่อยมีปัญหาอะไรมากนอกจากที่หน้าจอนะครับที่ขึ้นไม่เต็มแบบนี้นะครับแล้วก็ประสิทธิภาพนะครับก็ถือว่าค่อนข้างช้านะครับผมถ้าเทียบกับตัว Raspbian เดิมนะครับ Raspbian เดิมเร็วกว่านะครับมาเจอตัวนี้เนี่ยคือค่อนข้างช้าอย่างชัดเจนเลยนะครับแนะนำให้ไปใช้งานในส่วนของระบบกราฟิกที่เป็นหน้าจอแบบอื่นนะครับเป็นพวก KDE หรือเป็น Xubuntu เป็น Lubuntu อะไรพวกนี้น่าจะ work กว่าเหมาะสำหรับเครื่องคอมพิวเตอร์ขนาดเล็กแบบนี้นะครับในส่วนที่เหลือก็ไม่ค่อยมีอะไรมากนะครับผมซอฟต์แวร์อะไรต่างๆก็มองเห็นแล้วก็สามารถใช้ด้วยกันได้แอปพลิเคชันที่เคยใช้ใน Ubuntu ก็สามารถเอามาลงตรงนี้ได้นะแต่ต้องเป็นซอฟต์แวร์ที่รันบนสถาปัตยกรรม ARM เท่านั้นนะครับผมก็สามารถใช้คำสั่ง apt ได้ดาวน์โหลดอะไรได้นะครับเหมือนกันนะครับผมพวก set config ตั้งค่าอะไรต่างๆเหมือนกันนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งระบบปฏิบัติการที่เราสามารถติดตั้งแล้วก็ใช้งานได้นะครับนอกเหนือจากRaspbian แล้วก็ Windows 10 on ARM ที่เราได้ทดลองกันนะครับผมโอเคครับก็ในรายการ Country Show นะครับในครั้งนี้ก็ต้องขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนครับก็ถูกใจคลิปนี้นะครับอย่าลืมครับกดไลค์แล้วก็อย่าลืมกดติดตามช่องกันด้วยครับแล้วพบกันใหม่ครับคราวหน้าครับสวัสดีครับ